สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับพี่น้องเนาะ นี่เป็นเรือที่จะเตรียมข้ามไปเกาะสีชังเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่จะต้องการข้ามไปเกาะสีชังก็พรุ่งนี้เช้าเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมตัวเตรียมกระเป๋าให้ดีพี่น้องนะ อันนี้เรือจอดรอแล้วพี่น้องเนาะ ประมาณสองลำครับ จอดเรือเพราะจะเตรียมเข้าท่า เตรียมไปที่เกาะสีชังนะ สำหรับท่านใดที่ไปเที่ยวเกาะสีชังก็เบิ่งบรรยากาศดีพี่น้องเนาะ เบิ่งอากาศ เบิ่งพยากรณ์อากาศก่อนพี่น้อง ค่อยสิไปข้ามเกาะข้ามหยังไปฮะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงลมแรงหน่อย เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วก็มีลมพายุเข้า ลมพัดวีวีครับ ลมลงต่ำแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ก็เป็นเรือครับ ที่ข้ามมาเกาะสีชังครับ ตอนนี้น้าจ๊ะอยู่ที่เกาะสีชังพี่น้อง เอ้ย เกาะลอยครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่เกาะลอย อยู่ที่งานเกาะลอยพี่น้อง นี่น้าจ๊ะก็ที่ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับบรรยากาศค่ำคืนนี้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ลมเย็นวีวี เย็นช่วยๆ ครับ อยู่นี่ก็บ่หนาวพี่น้อง ก็เย็นดีอยู่ บรรยากาศโล่งนะครับ นี่ที่เป็นเรือครับ นะครับ เป็นเรือที่จะข้ามไปเกาะสีชัง เรือสำหรับท่านใดที่ต้องข้ามไปเที่ยวก็ดี ข้ามไปเบิ่งวิวก็ดี ข้ามไปถ่ายคลิปก็ดีพี่น้องเนาะ เตรียมตนเตรียมตัว เบิ่งพยากรณ์อากาศให้ดีครับ เตรียมกระเป๋า เตรียมเสื้อผ้าไว้ครับ ถ้าท่านใดที่ไปเนาะ บรรยากาศตอนนี้น้าจ๊ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่งาม เย็นสบาย มืดๆ อยู่ไกลๆ พู้นพี่น้องฮะ เบิ่งละ ครับ แต่ว่าเบิ่งไกลบ่ได้ เบิ่งพี่น้องมันมืดฮะ เดี๋ยวน้าจ๊ะถ่ายรูปเรือให้พี่น้องเบิ่งแล้วกัน รูปเรือสวยๆ งามๆ เดี๋ยวเตรียมสแตนด์บายรอท่านที่ต้องการข้ามไปครับ นี่ แจ่มพี่น้องแจ่ม จั่งใดน้าจ๊ะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าจ๊ะเพื่อเป็นคลิปในต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้น้าจ๊ะก็ขอสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ